It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้คุณผู้ฟังได้มานั่งดื่มกาแฟแก้วที่ 451 กับผม อาร์ม สุพิชัยคณะช่างครับ เวลาที่เราเนี่ยพูดถึงคำว่าวัฒนธรรมองค์กร มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องแบบทั่วๆไป เรื่องที่อยู่รอบตัวเราแบบเข้าถึงได้ง่ายใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยกลับเป็นเรื่องที่เข้าถึงไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่เลย โดยเฉพาะในมิติของการวัดและประเมินผล ยิ่งในโลกปัจจุบันของเราที่การสื่อสารต่างๆเนี่ยย้ายไปอยู่บนโลกแพลตฟอร์มออนไลน์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการคุยงานผ่าน LINE การอัปเดตข้อมูลผ่าน Slack หรือว่าการเขียนแชร์เล่าประสบการณ์ต่างๆผ่านสื่อโซเชียลถึงขนาดที่บทความชิ้นหนึ่งจาก Harvard Business Review นะครับ เขาได้เล่าถึงทีมวิจัยที่ลงไปศึกษาในเรื่องของภาษาเขียนที่เหล่าพนักงานเนี่ยเขาสื่อสารกันบนโลกออนไลน์เลย ผลการศึกษาบางส่วนเนี่ยเขาพบว่า คำว่า culture fit หรือการเข้ากันได้ของวัฒนธรรมองค์กรนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่พนักงานเนี่ยให้ความสำคัญมาก และตัวที่ทำนายความสำเร็จของคำว่า culture fit นี่ก็คืออัตราการปรับตัวต่อวัฒนธรรมองค์กรที่พนักงานสามารถทำได้ด้วย แล้วผลการศึกษายังพบอีกว่าวัฒนธรรมองค์กรที่ดีก็คือวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมความหลากหลาย เพราะนำมาซึ่งการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ รวมไปถึงความก้าวหน้าขององค์กรได้ คำถามยอดฮิตคำถามหนึ่งที่เราได้รับบ่อยมากเลยนะครับ ก็คือ แล้ววัฒนธรรมองค์กรเนี่ยสามารถนำพาไปสู่ผลลัพธ์ หรือความสำเร็จทางธุรกิจได้อย่างไร ก็ต้องตอบแบบนี้ครับ ย้ำคำเดิมเลยว่า เพราะวัฒนธรรมองค์กรมันคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการคิด การพูด และการกระทำทั้งหมดของคนในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่หัวหน้าสื่อสารกับทีม วิธีที่พนักงานสื่อสารต่อกัน หรือการที่พนักงานเนี่ยเขาแสดงออกซึ่งความคิดเห็น การกำหนดเป้าหมายร่วมกัน หรือการแสดงออกทางภาษากายที่เกิดขึ้นในองค์กร ทั้งหมดเหล่านี้ครับ มันอยู่ในวิถีการทำงานในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน จึงไม่แปลกเลยครับว่าทำไมวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยจึงมีส่วนช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมของพนักงาน การคงอยู่ของพนักงาน และการแสดงศักยภาพในตัวของพนักงานเอง ในขณะเดียวกันครับ วัฒนธรรมองค์กรก็เป็นตัวที่ทำให้พนักงานเนี่ยเกิดสภาวะเบิร์นเอาท์เกิดความกดดันความเครียด หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจลาออกได้ด้วย ดังนั้นมันจึงสำคัญมากเมื่อเราสร้างวัฒนธรรมองค์กรไว้แล้ว เราก็จำเป็นที่จะต้องวัดและประเมินผลวัฒนธรรมองค์กรของเราอยู่เป็นระยะระยะด้วย ซึ่งข้อดีมันมีมากมายเลยนะครับ ว่าทำไมเราต้องมาวัดและประเมินผล มันจะช่วยให้เราเนี่ยได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันของวัฒนธรรมองค์กรที่ได้สร้างไปแล้ว เราจะเข้าใจอุปสรรคและโอกาส เราจะรู้ว่าควรที่จะโฟกัสจุดไหนอย่างไร และเราก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยวัฒนธรรมที่เราออกแบบไปเนี่ยมันครอบคลุมหรือยัง รวมทั้งสุดท้ายเนี่ยประโยชน์ก็คือ เราจะได้เอาวัฒนธรรมตัวนี้มาปรับปรุงเรื่องของการมีส่วนร่วม เรื่องของประสิทธิภาพต่างๆ และการรักษาพนักงานไว้ คำถามที่ตามมาก็คือ เราควรใช้ตัวชี้วัดหรือ Matrix ตัวไหนในการวัดผลวัฒนธรรมองค์กรดีล่ะ ต้องตอบแบบนี้ครับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะครับ ที่จะบอกและกำหนดตัวชี้วัดให้ตรงกับวัฒนธรรมองค์กรที่คุณกำลังสร้างอยู่ แต่มันพอจะมีวิธีทางอ้อมที่เราสามารถทำได้เบื้องต้น เพื่อทำความเข้าใจว่า แล้ววัฒนธรรมองค์กรที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปใช้เครื่องมือที่เป็นตัวจริงจังมากขึ้นในการวัดผลนั้นๆนะครับ ซึ่งผมมีตัวชี้วัดเนี่ยมาเล่าให้ฟังอยู่ประมาณ 4 ข้อด้วยกันครับ ข้อที่ 1 วัดจากจำนวนการอ้างถึงของพนักงาน สิ่งที่บ่งชี้ว่าพนักงานของเราเนี่ยกำลังส่งเสริมองค์กรของเราอยู่หรือเปล่า ให้เก็บข้อมูลจากจำนวนการแนะนำหรือบอกต่อให้ผู้อื่นมาสมัครงานกับองค์กรของเราครับ หากพนักงานเนี่ยของเรามีแนวโน้มที่จะแนะนำมากกว่าไม่แนะนำมันก็อาจจะแปลได้ว่าพนักงานของเรายังคงพึงพอใจกับประสบการณ์การทำงานที่องค์กรของเราอยู่ ดังนั้นตัวชี้วัดข้อนี้มันจะช่วยให้องค์กรของเราเข้าใจว่า วัฒนธรรมองค์กรที่เรากำลังพยายามสร้างอยู่ มันดึงดูด มันสร้างการมีส่วนร่วม และมันช่วยรักษาพนักงานที่มีความสามารถให้อยู่กับเราอยู่หรือเปล่า ข้อที่ 2 วัดความมีประสิทธิภาพหรือ productivity matrix นั่นเอง ต้องบอกแบบนี้ครับว่า วัฒนธรรมองค์กรที่ดีย่อมต้องสามารถกระตุ้นให้พนักงานทำงานให้ดีที่สุดได้ครับ ในทางตรงกันข้าม หากพนักงานเนี่ยเขาล้มเหลวในการทำงาน ไม่มีกระจิตกระใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ หรือเขากำลังใส่เกียร์ว่างในการทำงานของเขาอยู่ มันก็อาจแปลได้ว่าวัฒนธรรมองค์กรของคุณเนี่ย กำลังขัดขวางประสิทธิภาพในตัวของพวกเขา ดังนั้นการวัดผลในข้อนี้จะช่วยให้เราเนี่ยทราบว่า วัฒนธรรมองค์กรที่เป็นอยู่จูงใจให้พนักงานแสดงศักยภาพสูงสุดในตัวของพวกเขาได้หรือไม่นั่นเองครับ ข้อที่ 3 วัดจากอัตราการลาออกของพนักงาน ต้องบอกว่าข้อนี้เนี่ยเป็นข้อยอดฮิตเลยนะครับ เมื่อใดก็ตามที่พนักงานในองค์กรของเราเนี่ยสังเกตว่าพากันลาออกเนี่ยในอัตราที่สูงมากกว่าปกติ แล้วเป็นการลาออกโดยสมัครใจด้วย เนี่ยฮะข้อนี้มันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึง Toxic Culture บางอย่างในองค์กรของเราที่กำลังเกิดขึ้นอยู่หรือเปล่า มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าเขากำลังไม่ได้มีความสุขในประสบการณ์การทำงานในชีวิตประจำวันของพวกเขาใช่ไหม เขาเลยตัดสินใจลาออก องค์กรนี้ไม่ได้เป็นองค์กรที่เขารู้สึกว่าอยากจะทำงานอยู่ร่วมด้วยแล้ว ดังนั้นอัตราการลาออกก็เป็นอีกตัวหนึ่งชี้วัดที่สำคัญมากเลยครับที่จะสะท้อนไปถึงวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นอยู่ ข้อที่ 4 ตัวชี้วัดการสื่อสารครับ ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วเนาะข้อนี้เราจะวัดจากอัตราการเปิดอีเมลใบตอบรับการอ่านจำนวนการเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์หรือหน้าเพจขององค์กร รวมไปถึงระยะเวลาที่พนักงานของเราเนี่ยใช้อยู่บนหน้าเว็บไซต์หน้าเพจขององค์กรเราด้วย นอกจากนั้นเรายังเก็บจากอัตราการให้ feedback การนำเสนอความคิดเห็นหรือการเข้ามามีส่วนร่วมในการออกไอเดียต่างๆตัวชี้วัดข้อนี้เนี่ยครับมันจะบ่งบอกได้ดีถึงสุขภาพของวัฒนธรรมองค์กรของเราที่เป็นอยู่เลย หากอัตราเหล่านี้ต่ำมันก็อาจจะแปลได้ว่าพนักงานไม่ได้มีความรู้สึกอยากจะมีส่วนร่วมกับองค์กรอย่างที่ควรจะเป็นมากนัก ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับทั้ง4ข้อก็เดินทางมาถึงบทสรุปช่วงสุดท้ายแล้ว ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันสำคัญมากเลยนะครับที่เราจะต้อง รู้และมีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันของวัฒนธรรมองค์กรที่เราพยายามสร้างอยู่ เพราะมันเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจอุปสรรคที่เกิดขึ้น รวมถึงรู้ว่าจุดที่มันควรจะโฟกัสจุดที่ควรจะเข้าไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อรักษาพนักงานของเราไว้เนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหน ซึ่งผมก็ได้แนะนำตัวชี้วัดที่เป็นเครื่องมือเบื้องต้นไป4ตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นข้อที่1วัดจากจำนวนการอ้างถึงของพนักงาน ข้อที่2การวัดจากความมีประสิทธิภาพ ข้อที่3วัดจากอัตราการลาออกของพนักงานและก็ข้อสุดท้ายข้อที่4วัดจากตัวการสื่อสารที่เกิดขึ้นในองค์กรว่าเขาเนี่ยอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับการสื่อสารต่างๆเหล่านั้นไหม ฉะนั้นวิธีง่ายๆแบบไม่ต้องเสียตังค์เยอะอะเนาะเราก็สามารถลองหยิบเครื่องมือทั้ง4ตัวนี้ไปลองวัดผลไปลองดูจากในองค์กรของเราได้ก่อนเลยแล้วค่อยขยับขึ้นไปใช้เครื่องมือที่มันมีประสิทธิภาพหรือมีความจริงจังมากขึ้นในการเก็บข้อมูลก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ โอ้โหคุยกันไปคุยกันมากาแฟของผมก็หมดเสียแล้วสิครับ ทีนี้อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าเราเนี่ยจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่สร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ วันนี้สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.